นิทานเรื่องไก่เจ้าปัญหา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานมาก มีสามคนพี่น้องเป็นลูกของพญาเจ้าเมือง เมื่อโตเป็นหนุ่มพ่อแม่ก็ส่งให้ไปเรียนวิชาปัญญาที่เมืองตักกศิลากับพระฤาษี ทั้งสามคนก็เรียนจนจบและชำนาญทั้งหมด สามคนต่างก็โอ้อวดว่าตัวเองเรียนจบได้ปัญญามาหมดแล้ว จึงพากันไปลาพระฤาษีกลับเมืองของตน ทั้งสามคนพี่น้องเดินทางมาถึงหมู่บ้านหนึ่งก็หิวข้าว ก็เลยชวนกันหยุดกินข้าวที่ศาลา ได้ตกลงกันว่าน้องคนเล็กให้ไปตักน้ำ คนที่สองให้ไปหาฟืน พี่ชายคนโตก็บอกว่าพี่จะไปขอไก่จากชาวบ้านแล้วกัน ที่บ้านหลังใกล้ๆนั้น ยายดำกำลังตำข้าวอยู่ เมื่อยายดำเห็นก็ถามพี่ชายคนโตว่า ไอ้หลาน เฮ้ย จะไปไหนกันล่ะ พี่ชายคนโตก็ตอบกลับไปว่า เราสามคนไปเรียนวิชาปัญญากับพระฤาษีที่เมืองตักกะศิลามา จะกลับบ้านหิวข้าวนะยาย เลยแวะกินข้าวที่ศาลาใกล้ๆนี้ ข้าว่าจะมาขอไก่ยายเท่านะ ยายดำเองก็ตำข้าวอยู่ แต่มีไก่มาด้วยตัวหนึ่ง ยายดำก็คว้าคอไก่ขึ้นมา แล้วถามว่า ไอ้หลานเอ้ย ไก่ตัวนี้หลานว่ายายจะฆ่ามันหรือจะปล่อยมันล่ะ หากหลานแก้ปัญหานี้ได้ ยายจะยกไก่ตัวนี้ให้ไป หากแก้ปัญหาไม่ได้ก็อด ไม่ได้กินนะ พี่ชายคนโตแก้ปัญหาไม่ได้ น้องคนที่สองหาฟืนมาแล้วก็มาหาพี่ชาย พี่ชายก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง น้องคนที่สองก็เลยไปลองดู พอน้องคนที่สองไปถึงบ้านยายดำ ก็เจอเหตุการณ์เดียวกัน ก็ตอบปัญหาไม่ได้เหมือนกัน ก็กลับมาที่ศาลาหาพี่ชายคนโตและน้องคนเล็ก ส่วนน้องคนเล็กหาบน้ำมาถึงก็ถามหาไก่ พี่ทั้งสองก็ทำหน้าหนักใจ แล้วให้น้องคนเล็กไปขอไก่ยายดำ น้องเล็ก เจ้าไปเถอะ ไปขอไก่มาหน่อย พวกพี่ไม่สามารถเอาไก่มาได้ น้องคนเล็กก็ตกลงไปที่บ้านยายดำ น้องเล็กก็เจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกับพี่ทั้งสอง ยายดำก็เอ่ยว่า หากเจ้าตอบยายได้ว่าไก่ตัวนี้ ยายจะปล่อยมันหรือจะฆ่ามันดี ถ้าเจ้าตอบได้ยายจะยกไก่ให้ ตอบไม่ได้พวกเจ้าก็อดกินไก่แล้วนะ น้องคนเล็กกระโดดขึ้นไปอยู่กลางบันไดบ้านขวางไว้ แล้วถามยายดำว่า ยายคิดว่าข้าจะขึ้นหรือลงจากบันไดล่ะ ถ้ายายตอบได้ข้าจะแก้ปัญหาที่ยายต้องการคำตอบให้ ถ้ายายไม่ตอบคำถาม ข้าจะขวางบันไดอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ต้องขึ้นลงบ้านเรือนกันเลย ถ้ายายตอบผิดข้าจะเอาไก่ตัวนั้นเป็นของข้า ยายดำเจอคำถามซ้อนคำถามอย่างนี้ก็ตอบไม่ได้ ก็เลยบอกน้องคนเล็กไปว่า เจ้าลงมาจากบันไดบ้านยายเลยนะ ยายจะขึ้นเรือน น้องคนเล็กก็ถามทันที อ้าว ขึ้นไปทำไมล่ะยาย ข้าวยังตำไม่เสร็จเลย ยายดำยิ้มแห้งๆแล้วตอบไปว่า ก็ขึ้นไปต้มไก่ตัวนี้ให้พวกเอ็งกินละสิ ไอ้นี่ถามมาได้